ครับ ผมมาเจอพระพุทธรูปครับ ปางพนมมือครับผมใครเจอขอขอให้โชคดีนะครับ มาดูครับมาดูเผื่อมีตัวเลขขึ้นครับผม เผื่อมีตัวเลขขึ้นครับ ครับดูครับพี่น้องครับสวยมากเลยครับข้างบนมี พระเล็กๆตรงนี้ครับผมสวยงามมากเลยครับ น่าจะนานแล้วครับเนี่ย ครับ ดูครับพี่น้องครับใครตาดีก็ได้ครับผม ขอให้โชคดีกันไปเลยครับงวดนี้ครับผม ขอให้งวดนี้โชคดีนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคน ครับก็มาให้ ได้ดูกันครับ ดูด้านหลังดูด้านข้างนะครับ ครับเจอเลขอะไรนะครับ